ฮาย สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวน้อยมีโอกาสที่มาเที่ยวที่ดอยผาหมีเนาะทุกคน เพราะว่าบ่าวน้อยก็บ่มีเวลาหลายเนาะ บ่าวน้อยเลยมาเที่ยวที่ดอยผาหมี อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวน้อยกำลังลงไปที่วัดอะไรนะ ร้านอะไรนะ
ร้านกาแฟสวนคุณปู
ร้านกาแฟสวนคุณปูเนาะทุกคน บ่าวน้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งเลยว่าข้างหน้ามันมีหยังเนาะ ไปนำกันเลย
น้ากรีดอายไลเนอร์สวยจนทุกคนมอง
ปิดได้แล้ว
สวยมาก เธอดูนี่
ทุกคน เดี๋ยวนี้บ่าวน้อยสิพาทุกคนรีวิวเบิ่งไปข้างหลังเนาะ มาเห็นจังหวัดหรือว่าอำเภอแม่สายเนาะทุกคน นู่นทุกคน เห็นอำเภอแม่สายเนาะ ชัดเจนมากเลย ดูไปทุกคน อันนั้นมันคืออำเภอแม่สายเนาะทุกคน สวยดี แล้วก็ว่าร้านกาแฟที่เราไปก็คือตัวนี้เลย เราไปลุยกันเลยว่าร้านกาแฟมันมีอะไรบ้างเนาะ บ่าวน้อยสิพาทุกคนเบิ่งเลยว่าร้านกาแฟมันมีหยังแด่เนาะ บ่าวน้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งเลย เดี๋ยวขึ้นมาบ่าวน้อยสิได้ถ่ายรูปแม่นหยังต่างเนาะ บ่าวน้อยสิพาทุกคนไป ไปเลย อู้ เห็นไหมทุกคน เดินลงไปลำบากมากเลย ทุกคน จะถึงแล้วเด้อ
ไปทางนี้
ทุกคน บ่าวน้อยกะสิออกไปเลยเด้อทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้บ่าวน้อยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ บ่าวน้อยลืมเลยทุกคน เพราะว่าที่นี่มันเป็นที่สวยงามหลาย บ่าวน้อยเลยลืมเนาะ เพราะว่ามีคนหลายแด่เนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งว่ากาแฟมันเป็นอีหยังเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่าวน้อยสิพาทุกคนไปหาชมอีกที่ฮ้านหนึ่งเนาะ ที่ดอยผาหมีหั้นแหละทุกคน เป็นจั่งใดก็บ่าวน้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สิได้ขึ้นไปดอยทุกคน เมื่อยแฮง เบิ่งทุกคน เป็นแนวใดก็ติดตามมาชมไปยาวๆ เนาะ จักหน่อยบ่าวน้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งในห้างอื่นเนาะ ห้างกาแฟเนาะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวนี้บ่าวน้อยก็เอารถแต่ยูเทิร์นอยู่ช่วงอันน่ะ คุณปู่นั่งลงมาแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวน้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งห้างอื่นอีกเนาะ เพราะว่าในหมู่บ้านผาหมีเนี่ย ดอยผาหมีนี่บ่ฮู้ว่ามีร้านกาแฟน่ะ เป็นร้อยเป็นพันเลยทุกคน เพราะว่าบ่าวน้อยก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปไสดีเนาะ แต่ว่าบ่าวน้อยคิดว่าห้างนี้เป็นห้างที่แบบสวยและหรูหราเนาะทุกคน เลยบ่าวน้อยคิดว่าสิไปห้างนี้เลยเนาะ ชื่อฮ้านว่าแนวใดบ่าวน้อยอ่านบ่ค่อยออกเนาะ เพราะว่าบ่าวน้อยเป็นคนลาว บ่แม่นเป็นคนไทยเนาะ บ่าวน้อยคิดว่าอ่านว่าแนวใดวะ
ภูคุมะ
ภูคุมะไอ้นี้เนาะ บ่าวน้อยก็เป็นคนชนเผ่าด้วยอะไรด้วยเลย ไม่ค่อยรู้เนาะ หลายเนาะทุกคนเอ้ย บ่าวน้อยสิพาทุกคนขึ้นไปดูเนาะว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างเนาะ ไปเลย ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่บ่าวน้อยมาในนี้เนาะ บ่าวน้อยสิขึ้นไปเบิ่งว่ามันมีกาแฟ มีนม มีหยังแด่เนาะ เป็นจั่งใดก็เข้าไปหาชมได้เลย นี่บ่าวน้อยสิพาทุกคนหาชมไปเนาะ ชมวิวไปว่ามันมีหยังแด่เนาะในห้างนี้เนาะ นี่ประมาณนี้เด้อทุกคน อ้าย ทุกคน เดี๋ยวนี้บ่าวน้อยกลับมาฮอดบ้านเลยเนาะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าบ่าวน้อยไปเที่ยวน่ะ บ่มีอารมณ์ถ่ายคลิปน่ะทุกคน เลยแบบเข้าไปแวะซื้อของแด่ ไปตัดผมมาแด่ นี่ประมาณนี้ เมื่อยแฮงเนาะนี่ ทั้งเมื่อยทั้งง่วงเนาะ เป็นจั่งใดก็จบไว้เพียงเท่านี้เลยเนาะ บาย